เอฟ ซี วันนี้เราอยู่กับน้ำหวานพระเอกของเรานะครับ
อ่าสวัสดีครับ
กิจกรรมอะไรวันนี้น้ำหวาน
วันนี้ก็ใส่ตัวโปร
โปรแคป
แคปครับรอบสอง
รอบสอง
ครับผม
ห่างจากรอบที่เรามาถ่ายครั้งแรกประมาณกี่วัน
ประมาณยี่สิบวัน
อ๋อตามตารางเลยนะห่างยี่สิบวันนะเอฟซี
ครับ ยี่สิบวันประมาณ
แล้วก็โปรแคปตัวเดียวหรือมี
มีตัวสิงห์ใหญ่
ปุ๋ยด้วยนะ
มีปุ๋ยอ่าสิบสอง
สิบสองหกสิบสอง
หกสองครับ
วันนี้ใส่เท่าไหร่อย่างละเท่าไหร่บ้าง
วันนี้ใส่อย่างละหนึ่งกิโล
อันนี้หนึ่งกิโลนะ
ครับผม
โอเค เอฟ ซี ก็แปลงน้องหวานเนี่ย ไม่รู้กล้องข้ามมาได้เปล่า อยากให้ดูระยะของของในต้นนะ คือปีนี้หลายสวนมีหลายรุ่น
ครับ
น้ำหวานก็ไม่ไม่น้อยหน้าเขา มีหลายรุ่นด้วย <laughs> ข้างบนเยอะมาก นะ ข้างบนเยอะมากก็คือระยะนี้เลย อ่ะ เราเดินทะลุได้ไหมเนี่ย
ได้ได้ครับได้ได้
เอฟ ซี ก็ใส่เหมือนเป็นธาตุอาหารนะก็จะใส่ไปปลายทรงพุ่ม ตรงไหนเดินได้ครับเราไป อ่ะแล้วกองเชียร์เราไปไหนหมดแล้ววันนี้ ก็ <laughs> โอ้โหกองเชียร์
เชียร์มาแล้วมาแล้วค่ะ
<laughs> ถามน้ำหวานว่าช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ไหม
ช่วงนี้ยังมีตกบ้างครับช่วงนี้
เกือบทุกวันไหม
ใช่ใช่ครับ
โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวรอฝนมาบางทีก็ช่วยละลายธาตุอาหารให้เรา นี่ก็บางต้นยังมีดอกบานให้เราเห็นอยู่เนาะ
ใช่
ทั้งแปลงเราบานหมดยัง
ก็หมดแล้วครับ
หมดแล้วนะ
ก็มีบ้างบางต้น
เพราะว่ายังเห็นดอกเหลืองๆบางต้นนะ
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะขึ้นลูกนะ เอฟ ซี
ขึ้นลูก
นี่พี่ทิพย์มาสังเกตการณ์ด้วยนะ เพราะตอนนี้ลูกค้าพี่ทิพย์เริ่มหัวหมุนแล้วนะ
หัวหัวเลย
ลูกค้าไม่หมุนนะพี่ทิพย์หัวหมุน <laughs> ไปแปลงไหนก่อน
เริ่ม เริ่มไม่ทัน
เริ่มไม่ทันนะ
เริ่มส่งของไม่ทัน
อ๋อเอ้ยเราข้ามอย่างนี้ได้ไหมตรงนี้มีน้ำไหม
ไม่มีไม่มี
เอา เอฟ ซี เราข้ามไปให้ดูลูกว่ามันมีกิ่งต่ำให้เราดูหน่อย อ่ะกล้องเข้ามาให้เราดูหน่อยอ๋อต้นนี้นี่รอยใส่แล้วนะ เอฟ ซี
ใช่ครับ
เนี่ยมีโปรแคปกับปุ๋ยสิงห์ใหญ่เรียบร้อยแล้วดำๆ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเจ้าที่เราก็ใส่อยู่ข้างหลังยังไม่เสร็จทีใช่ไหม
ครับ
อันนี้ระยะลูก ให้กล้องถอยเราเข้ามาใกล้ๆลูกกันให้หน่อย นะครับ อันนี้ของใครลูกนี่ของใครเนี่ย ของของครูชา <laughs> ของป้าแหวงอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ของป้าแหวงร่วงหมดแล้วแกโทรบอก แกโทรบอกว่าแกร่วงหมดแล้ว ที่เหลือของอาจารย์ชา
อย่างนี้ยังต้องแต่งอีกนะน้ำหวานนะ
ใช่ครับ
เยอะไปนะ
ใช่ครับต้องแต่ง
ไม่ไหวนะงี้ไม่ไหวนะ นี่เครียดเลย อ๋อ
ไหนว่าร่วงหมดแล้ว
เออ
มีอยู่กิ่งหนึ่งร่วงหมดแล้ว <laughs> กิ่งอื่นยังเหลือเยอะเยอะอยู่
พี่ก็ตกใจว่าเออของเขาร่วงหมดแล้วไหน
อืม
เนี่ยเหรอร่วงหมดแล้ว
คือบางกิ่งอ่ะถ้ามันร่วงมันก็บางทีร่วงหมดเลยมีไหมแปลงเรา
มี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 บ้างมีบ้างครับ
มีนะ มีเหมือนเพื่อนเขา
มีเหมือนเพื่อนฮะ
เออ
แต่ดูดูน้อยนะ
ไม่ ไม่น้ำหวานจะมาเก่งอยู่แปลงเดียวไม่ร่วงเลยแหละไม่เดี๋ยวเพื่อนเครียดอีกเอาน้ำร้อนราดอีก <laughs> ถือการน้ำร้อนมาลวก
ดูกิ่งนี้ดิ
อ่า
สามหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกลูก
อืม เอาเสื่อมาปูตรงนี้ดีกว่านับลูกกันเรา
เอาเอาหมดเลยไหมยี่หกลูกกิ่งกิ่งเดียวเอาหมดเลยไหม
เอาหมดไหม
ไม่ไหวมั้งน้ำ
เมื่อกี้ไปสวนนั้นบอกจะเอาลูก ต้นละเจ็ดสิบแปดสิบลูก
เจ็ด
ต้นต้นเล็กกว่านี้อีก
คู่ละร้อยสี่เลย
โอ้โห
ปีที่แล้วหกสิบไงปีนี้เขาจะเพิ่มมาอีกยี่สิบ
อืม
หนึ่งสองสาม สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบกิ่ง ประมาณสามสิบกิ่ง
อ่า ก็ให้ เอฟ ซี ดูระยะลูกไว้ว่าตอนนี้เราจะเดินอาหารประมาณ ยี่สิบวันครั้งก่อนจนกว่าลูกจะเข้าประมาณสักเกือบเกือบกิโลนะ อาจจะเดินเขาเรียกว่าช่วงเจ็ดสิบวัน
อืม
เจ็ดสิบวันแปดสิบวันเก้าสิบวันนี้อาจจะขยับทีนิดนึง กล้องเรายังไม่มาทีนะ
พอพอช่วงหลังก็แค่สิบวัน
กล้องยัง เพลินกับลูกอยู่ อ่า
แค่สิบวัน
คือช่วงนี้ยังห่างอยู่เพราะว่าลูกเขาเล็ก
อืม
แต่ว่าในระยะเนี้ยที่เราเคยเคยผ่าให้ดูเนี่ยเขาเริ่มสร้าง
อืม สร้างเมล็ดแล้ว
สร้างเมล็ดนะ ฉะนั้นธาตุอาหารที่เกี่ยวกับการสร้างเมล็ดอย่างเช่นแคลเซียมโบรอนซิงค์อะไรพวกเนี้ย
ต้องเข้า
ต้องเข้าหมดเลยนะถ้าเป็นของซานโฮเนี่ย
อืม
เข้าทุกตัวแล้วกันง่ายๆเลย ไอ ไนน์ ทัวแพนพึ่งเทอร์โบแคลเซียมโบรอนเข้าให้หมด ถ้าเราไม่อยากจะไปประหยัดตัดตรงไหนออกก็เข้าทุกตัวส่วนพึ่งเทอร์โบก็ได้เรื่องความเหนียวความติด
ใช่
ความความอลังการของเขาอ่ะเหมือนที่พาดอกออกกันแหละ ในพึ่งเทอร์โบเขามีไอไนน์ก็เป็นอาหารหลัก แคลเซียมโบรอนก็ช่วยอยู่แล้วเรื่องลดการหลุดร่วงแล้วก็สร้างเมล็ด คืออาหารสี่ตัวนะถ้าเรานั่นก็เดินยาวๆได้เลย ตอนนี้โปรแกรมเราทางทางลูกเนี่ยฉีดกี่วันครั้ง
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณห้าวันครับ
อ๋อ
ห้าวันแต่ว่าก็ดูอากาศถ้าว่าอากาศปิดก็เอาเลยถ้าอากาศ
ดูดูฝนนะ ต้องซ้ำนะ
อืมอืม
ถ้าอากาศแบบ
อ่า
วิกฤตก็
ถ้าอากาศปิดก็ไม่ถึงห้าวันก็เอาเลย
ไม่ถึงครับจัดเลย
อันนี้ถูกต้องนะ
อืมอืม
ครับผม
บางคนรอรอบนี้
ใช่
เจ็ดวันฉีด
ใช่
ไอ้วันที่เจ็ดฟ้าปิดอีก
<laughs>
เลื่อนไปอีก
สรุปสิบสี่วันยังไม่ได้สักรอบเลย <laughs> มัวแต่เอาตามรอบ
ใช่
อ๋อแสดงว่าของเราอยู่สวนตลอดใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติมีเหตุการณ์เลวิกฤตเราก็ ซ้ำทันที
ใช่ครับ
ของเราเอาตามสถานการณ์
ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ถูกต้องนะเอ๊ะผลลัพธ์ถึงแบบนี้นี่
ใช่ใช่
อืม
อยากได้เยอะ ก็ต้อง
อืม
ติดดีด้วย
ต้องจัดอืม
แล้วลูกก็เขียวอยู่นะ
ใช่น้ำสวย
เขียวไม่หวานนี่
ครับได้อยู่ได้
ได้อยู่นะ แล้วหนามเริ่มขึ้นใหญ่แล้วเนี่ยขึ้นแบบว่าเริ่มแข็งอ่ะ
อืม
เนี่ย สวยสวย นะ ภาพรวมนี่คือจะเป็นรุ่นนี้ไหม
ครับ
ในในในสวนเรา
ใช่ครับอยู่ประมาณนี้
อืม แต่ต้นนี้เหมือนกิ่งล่างเขาอยู่เยอะกว่านะ
ใช่ครับ
บางต้นเราเดินมาก็เห็นกิ่งล่างก็น้อยๆก็มีนะมีแบบลูกสองลูก แต่ต้นนี้ทำไม
ข้างบนก็ไม่น้อยหน้า
ข้างบน
เออ
นะคะ
ก็เยอะข้างล่างก็เยอะ
ข้างบนก็เยอะข้างล่างก็เยอะต้นนี้นะ
ข้างบนก็ไม่น้อยหน้านะคะ
อ๋อ
อันนี้ทำใจได้ไหมที่จะต้องตัดลูกสวยออกบ้าง เพราะมันเยอะ
หวานเริ่ม หวานเริ่มเครียดแล้ว
มันเยอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่หวานใช้ของเราฉีดมาเนี่ยซานโฮฉีดฉีดลูกมานี่ได้เดือนยัง
ตอนนี้น่าว่าประมาณเดือนนิดๆครับประมาณ
สามสี่รอบหรือกี่กี่รอบ
สามสี่รอบประมาณนั้นฮะ
สี่รอบ
ใช่ครับ
กับทรงที่ได้นะตอนนี้ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ
ทรงโอเคอยู่นะ
ครับผม
มันนี่เพิ่งฉีดประมาณเดือนเดือนกว่าๆสี่รอบก็คือเดือนกว่าๆนะ ได้ทรงได้ทรงนี้ถือว่าโอเคแต่ทีนี้ทั้งนั้นต้องแต่งช่วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ปล่อยให้มันเยอะแยะมากมายแย่งอาหารกันนะมันจะไม่ทันนะ ก็ถือว่าการจัดการอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ยังไม่ค่อยแบบว่าเจอแบบว่าอิเล็กเขะขะ
ใช่
เพราะเรามองว่าในกิ่งก็จะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นของมันค่อนข้างจะดีอยู่ ยิ่งข้างบนยิ่งสวยนะ
สวย
อืม
ชื่นใจไหม
อ๋อนี่เสียงหว่านปุ๋ยแล้วเนี่ยอันนี้เสียงเม็ดปุ๋ยนะ บอก เอฟ ซี ว่าอาหารสองตัวของซานโฮเนี่ยเขาไม่ค่อยตีกันนะใส่พร้อมกันได้ อืม เอฟ ซี ก็ครั้งนี้ใส่โปรแคปกับสิงห์ใหญ่สิบสองสองเป็นครั้งที่สอง
ใช่ครับ
ห่างกันยี่สิบวัน
ใช่
นะก็เราดูสภาพใบก็ยังนิ่งๆอยู่ใบองใบอ่อนเนี่ยมันมีตั้งแต่ชุดชุดที่แล้ว ก็โดนเพี้ยกินบ้างอะไรบ้างก็ช่างมันไป นะ เอฟ ซี ถือว่าใบยังค่อนข้างจะนิ่งอยู่ นะครับโดยเฉพาะต้นที่ว่ามีลูกก็เยอะเนี่ยใบมันพอเนี่ยใบค่อนข้างจะนิ่งมากการปีใบอ่อนนี่เขาเอามาเล็กๆแล้วก็จะคาอยู่งั้นเพราะว่ามันยังไม่ได้มีปุ๋ยไนโตรเจนเยอะๆส่งเสริมดันเขานะ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องกลัวอันนี้ก็เป็นแนวทางของเราทีนี้อาจจะต้องใส่แบบนี้อีกสักประมาณรอบหรือสองรอบจนกว่าลูกเขาจะขึ้นประมาณสัก กิโลหนึ่งอ่ะ อ่ะเจ็ดสิบวันนั้นเราอาจจะขยับปุ๋ย ใส่ใส่ถี่ขึ้น ปริมาณอาจจะเพิ่มขึ้นให้ดูช่วงนั้นว่าเราแต่งแล้วเหลือเท่าไหร่ เอฟ ซี เอาเป็นว่าแปลงน้องหวานนี่ก็คือสบายใจแล้วในระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ย นะก็เดี๋ยวเราติดตามเป็นระยะระยะแล้วกัน นะครับกับพระเอกของเราน้องหวาน เอฟ ซี นะครับ ไปไหนแล้วกล้องเรา แงน
จะไต่จะไต่ข้างบน
ไต่อย่างเดียวเลย
ไต่ข้างบน
อ่าโอเคเดี๋ยวเรากลับมาแปลงน้องหวานกันใหม่นะครับที่นี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ
ไต่อะไต่อะไต่อะ หันไปที่เอากล้องไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบน
เอออยู่ข้างบน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ